เราควรจะได้ดื่มเบียร์เต็มเหยือกในโรงเตี๊ยมอุ่นๆ ไม่ใช่มาเฝ้ายามนอกเวลา ตั้งแต่เกิดเรื่องที่ฟอสแบโร่ชายแดนทั้งหมดก็เริ่มกังวลกันแล้ว ใช่ พวกนักเวทโสโครกนั่น ถ้าพวกมันโผล่ ถ้าพวกมันโผล่ออกมาอีกที่นี่ข้าจะฟันพวก ฮะ เทดริก เฮ้ย เทดริก ช่วยด้วย เทดริก ช่วยด้วย อะไร